หน่วยปฏิบัติการอำนวยการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ หรือศูนย์นเรนทร อบจ.กระบี่ ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เก่า ถนนอุตรกิจ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่
ถือเป็นนโยบายที่ท่านนายกสมศักดิ์ กิตติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนว่าเมื่อมาเที่ยวจังหวัดกระบี่แล้วจะปลอดภัย เพราะมีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่ได้มาตรฐานค่ะ
ผมนายสมศักดิ์ กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดหน่วยปฏิบัติการอำนวยการระดับพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ด้านการแพทย์ฉุกเฉินในวันนี้ องค์การบริหารจังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาเยือนตลอดทั้งปี สิ่งสำคัญที่นักท่องเที่ยวคาดหวังคือความปลอดภัย และความมั่นใจว่าจะได้รับการดูแลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง แสดงศักยภาพระบบการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดกระบี่ที่พร้อมเข้าถึงและช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที สอง พัฒนาความรู้ความสามารถและความร่วมมือของบุคลากรทางการแพทย์ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยและอาสาสมัคร สาม สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนว่ามาเที่ยวกระบี่แล้วปลอดภัย เพราะมีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่ได้มาตรฐาน
ก็ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้รับโอนภารกิจ ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัดจากโรงพยาบาลกระบี่มายังหน่วยปฏิบัติการอำนวยการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง การประสานงานรับแจ้งเหตุและสั่งการในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกต้องรวดเร็วครอบคลุมพื้นที่จังหวัดกระบี่ซึ่งการเจ็บป่วยฉุกเฉินถือว่าเป็นภาวะวิกฤตของชีวิต ถ้าหากได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีก็จะสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุในระยะแรกได้ องค์กรภาคเอกชนตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจนสามารถจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการนี้ขึ้นมาได้สำเร็จในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ
ว่าจังหวัดกระบี่นั้นเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการจัดการประชุมในระดับชาติได้ด้วยนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอเชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ที่จะร่วมกันที่จะต้อนรับแล้วก็สนับสนุนการจัดงานประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินระดับชาติที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้
จังหวัดกระบี่ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการจัดงานวิชาการ การนำเสนอผลงานวิชาการ งานวิจัย และนวัตกรรมด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
ผมดรพิเชษฐ์ หนองช้าง เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ วันนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ที่ได้รับการอนุมัติเป็นหน่วยปฏิบัติการอำนวยการระดับพื้นฐาน ซึ่งผ่านมาตรฐานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ รวมถึงพิธีการเปิดศูนย์ในวันนี้ แต่ที่สำคัญก็คือองค์การบริหารส่วนกระบี่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการประชุมวิชาการการแพทย์ฉุกเฉินในองค์กรท้องถิ่นระดับชาติครั้งที่สิบนะครับ การจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้เราดำเนินการมาตลอดในทุกๆปีนะครับ แล้วก็ก็จะเปลี่ยนไปทุกๆจังหวัดนะครับ
บริหารส่วนจังหวัดกระบี่นายสมศักดิ์ กิติธรกุลเป็นผู้รับมอบขอเสียงปรบมือให้กับพิธีส่งมอบใบอนุญาตหน่วยปฏิบัติการอำนวยการระดับพื้นฐานค่ะ
รับแจ้งเหตุและสั่งการของเรานะคะ ก็จะใช้ระบบของสพฉ ซึ่งถ้าคนไข้โทรเข้ามาค่ะ ก็จะสอบถามว่าโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตไหม สามารถที่จะเปิดกล้องคุยกับเราได้ไหมอะค่ะ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะสื่อสาร โดยแจ้งให้ ปลายทางอะค่ะ ดูในข้อความ เอส เอ็ม เอส ว่า มี เอส เอ็ม เอส ที่เขียนว่า ไอ ดี เอ็ม เอส ส่งไปหรือไม่อะค่ะ
ค่ะท่านคะอยากสอบถามประเด็นที่เราได้เปิดศูนย์ในวันนี้ค่ะท่านพูดถึงศูนย์วันนี้ที่เราได้ตั้งโครงการนี้มาหน่อยค่ะเรียนเชิญ
ครับสืบเนื่องจากกระบี่ของเรานะครับเป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยว นะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวนี่ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการอุบัติเหตุต่างๆในการช่วยเหลือนะครับกรณีเกิดภัยต่างๆนี่เป็นเรื่องสำคัญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนี่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยได้ตั้งศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินขึ้นนะครับโดยรวบรวมนะครับหน่วยงานการแพทย์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินนี่มาไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นของส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นส่วน ท้องถิ่นนะครับมารวมกันนะครับแล้วเราจัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์นะครับภายใต้นะครับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนี้วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก นะครับรองเลขาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินมามอบนะครับเกียรติบัตรมามอบนะครับหนังสือนะครับใบอนุญาตที่ถูกต้องให้กับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของเราครับวันนี้ก็เลยเป็นที่ประกาศให้ชาวกระบี่ได้รับรู้ว่าเรามีศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นแล้วในจังหวัดกระบี่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่และนักท่องเที่ยวของเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะท่านคะสอบถามนิดนึงค่ะในกรณีที่ไปควบคุมเหตุมากน้อยแค่ไหนนอกจากอุบัติเหตุหรือว่าเหตุภัยธรรมชาติหรืออย่างอื่นด้วยไหมคะ
ครับที่จริงควบควบคุมมันทุกเรื่องเลยนะครับที่พี่น้องประชาชนแจ้งข้อมูลข่าวสารมานะครับเราก็จะดูแลนะครับเราจะแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่นะครับที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดกรณีเกิดเหตุขึ้นมาครับ
สอบถามอีกประเด็นหนึ่งค่ะท่านในกรณีที่เราจะมีเบอร์โทรเบอร์หนึ่งหกหกเก้าแล้วเนี่ยเราสามารถติดต่อช่องทางไหนที่สามารถติดต่อได้เร็วกว่านี้อีกไหมคะช่องทาง Facebook หรืออื่นๆค่ะท่าน
ครับที่จริงแล้วเราจะใช้หนึ่งหกหกเก้านี่เป็นหลักนะครับแต่ในกรณีที่ว่าอาจจะเกิดหนึ่งหกเก้านี่สายติดหรืออะไรต่ออะไรนี่ครับเรายังมีอีกสายหนึ่งของกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระบี่นะครับก็หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับครับที่จะใช้ได้นะครับ
ฝากท่านนิดนึงค่ะสำหรับชาวบ้านที่จะเป็นประชาชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่ที่อยากจะขอความช่วยเหลือฝากท่านประชาสัมพันธ์นิดนึงถึงโครงการนี้อีกครั้ง
ครับก็ฝากพี่น้องในจังหวัดกระบี่นะครับ ทุกคนนะครับที่ประสบภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถชน ไม่ว่าจะเป็น ป่วยฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ น้ำท่วมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ ก็สามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารมาที่ศูนย์ของเราได้ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ แล้วเราจะแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้น ให้ไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ